สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาร้านอาหารนะคะที่นั่งฟังเพลงได้ด้วยนะคะชื่อร้านนี้ว่าครัวเงินล้านนะคะอยู่ทางไปโลตัสเอ็กต้านะคะถนนมิตรภาพเลยร้านอยู่ซ้ายมือนะคะนี่เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะก็ร้านของเขาจะเป็นร้านที่ ติดติดกันหมดเลยนะคะเราต้องขับเข้าไปในซอยเพื่อจะไปจอดรถด้านหลังร้านนะคะแล้วเราก็ สามารถเลือกนั่งได้นะคะแล้วเขาก็จะมีมุมให้นั่งหลากหลายเลยถ้าเราจะนั่งหน้าเวทีเขาก็จะมีดนตรีสดนะคะให้เราฟังนะคะเป็น ดนตรีประมาณว่าเป็นเพื่อชีวิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าเราจะสั่งอะไรบ้างนะคะเมนูของเขาก็มีเมนูแนะนำเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีเน้นไปทางอาหารอีสานด้วยนะคะเป็นแบบก้อยต้มนะคะลาบทอดนะคะแล้วก็เป็น ย่างนะคะเป็นเมนูส้มตำก็มีนะคะราคาก็ไม่แรงนะคะก็ ขึ้นอยู่กับ ชนิดอาหารที่เราสั่งนะคะเป็นอาหารไทยก็มีเป็นอาหารจานเดียวนะคะอาหารตามสั่งจานเดียวหรือกับข้าวนะคะอันนี้เป็นอาหารไทย เมนู ของเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะหรือแม้กระทั่งจะสั่งข้าวผัดก็ได้มีสุกี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเมนูต้มยำนะคะเป็นแบบถ้วยกับแบบหม้อไฟ แล้วก็เมนูยำนะคะเมนูยำของเขาก็มีหลากหลายเลยนะคะราคาก็120ประมาณนี้ค่ะเท่าที่เราเปิดให้ดูอันนี้เป็นแจ่วฮ้อนนะคะแจ่วฮ้อนของเขาก็มีทั้งหมูทั้งเนื้อชุดเล็กชุดใหญ่นะคะเมนูทานเล่นทานเป็นกับแกล้มก็มีนะคะเพราะว่าเมนูร้านอาหารร้านนี้ต้องเป็นเหมาะกับการทานกลางคืนนะคะอันนี้เมนูแนะนำเมนูพิเศษก็ราคาเครื่องดื่ม เดี๋ยวเรามาดูบริเวณหน้าร้านนะคะก็จะมี ร้านปลาหมึกนะคะขายเราก็ไปซื้อกันทานก่อนช่วงรออาหารอันนี้เป็นคางหมึกนะคะแล้วเมื่อกี้มีหนวดปลาหมึกแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะคะหรือแม้กระทั่งเขาก็จะมีให้เราเลือกใหม่ๆเลยนะคะเขาเอาผ้าคลุมไว้เพราะว่าถ้ามีอาหารทะเลตรงไหนแมลงวันจะเยอะนะคะ เราก็ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศนะคะอยู่ริมถนนเลยนะคะตรงนี้คืออยู่หน้าร้านอันนี้ตอนที่อยู่ที่เราซื้อมานะคะเป็นหนวดปลาหมึกไม้ละ40 บาทอันนี้ค่ะหมึกนะคะไม้ละ20 บาทค่ะเขามาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วนะคะเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วก็มีผักรองมาด้วย เราก็ เนี่ยค่ะในราคาเมื่อกี้เราสั่งหนวดหมึกมา2ไม้แล้วก็คางหมึก2ไม้นะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะคางหมึกอันนี้ คือปลาหมึกสดมากนะคะแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยนะคะก็แนะนำถ้าใครมาร้านครัวเงินล้านนะคะก็สั่งปลาหมึกทานนะคะมาแล้วนะคะหม้อ แจ่วฮ้อนของเราอันนี้เราสั่งเป็นชุดเล็กมาเป็นชุดหมูนะคะในราคา199 บาทมีทั้งหมูทั้งเนื้อราคาเดียวกันอันนี้คือชุดเล็กนะคะถ้าชุดใหญ่359 บาทนะคะทั้งหมูทั้งเนื้อราคาเท่ากันอันนี้นะคะก็จะมีหมูมีตับนะคะมีเครื่องในอะค่ะเป็นตับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตของเขาที่เขายกมาพร้อมกันเลยนี่เป็นผักแล้วเขาก็จะมีตะเกียบมาด้วย นะคะแล้วก็มีเนี่ยค่ะมีน้ำจิ้ม มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงแล้วก็มีน้ำจิ้ม2รสชาตินะคะ อันนี้ในเซตนะคะ199 บาท อันนี้เราลงต้มแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ นะคะได้เยอะอยู่ทาน2คน สบายเลยนะคะ เนี่ยค่ะใครชอบทานเป็นแบบน้ำซุปนะคะก็แนะนำ เป็นแจ่วฮ้อนนะคะนี่เป็นแจ่วฮ้อน ทานร้อนๆนะคะ ชนแก้วค่ะชนแก้วเราก็สั่งเครื่องดื่มเย็นๆมาทานนะคะเพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนอันนี้เมนูนี้นะคะก็คือเป็นยำหอยนางรมนะคะ ราคานี่จำไม่ได้เลยนะคะแต่ประมาณ100กว่าบาท100ต้นๆนะคะไม่แพง เมนูถัดมานะคะก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา นะคะนี่กุ้งแช่น้ำปลากุ้งก็สดนะคะ อาหารทะเลเขาสดอร่อย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาที่เขาราดมาก็รสชาติจัดจ้านดีนะคะก็เมื่อกี้จะเห็นแล้วนะคะเราทานกับเครื่องดื่มเราก็เน้นไปทานกับแกล้มเขาจะมีผักเครื่องเคียงมาด้วยนะคะเป็นผักกระเฉด อ่อนมากนะคะผักกระเฉด คือตอนแรกปกติเราคิดว่าเอ๊ะมันจะแบบ เอาแข็งมาให้เรากินหรือเปล่าเนี่ยอ่อนนะคะนี่ค่ะอันนี้เราให้ดูว่าเป็นยำหอยนางรมนะคะก็พอดีเขาโรย หอมเจียวมาเยอะนะคะเมนูนี้จะเป็น ก้อยคั่ว เราสั่งอาหารอีสานมาด้วยนะคะนี่เป็นก้อยคั่วนะคะอันนี้แบบสุก ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะก้อยกับลาบสุกมันต่างกันยังไงแต่เขาบอกใส่เลือดกับไม่ใส่เลือดนะคะอันนี้เขาก็มีผักมาด้วยเครื่องเคียงนะคะมีผักชีใบยาวมีถั่วพู ใบโหระพาผักกาดขาวแล้วก็มีพริกกระเทียมเมนูนี้ก็คือรวมย่างรวมย่างก็คือตั้งแต่เสือร้องไห้มีพวงนมมีคอหมูย่าง ลิ้นย่างนะคะเขาคือรวมมาเลย เมนูนี้จะเป็นเป็ดนะคะเป็นลาบเป็ด นะคะลาบเป็ดของเขาก็อร่อยรสชาติก็โอเคเลยนะคะ ก็ราคาไม่แพงจำราคาไม่ได้นะคะรอบนี้เพราะว่าไปมาเราก็สั่งมาหลายเมนูอันนี้เป็น หมูมะนาว นะคะเป็นหมูมะนาวก็รสชาติก็จัดจ้านดีเสิร์ฟมาพร้อมกับมะระนะคะก็ต้องทานคู่กันเนาะมีมะนาวฝานบางๆด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีผักมาให้นะคะเป็นคะน้า เป็นก้านคะน้ากับแครอทนะคะที่ทานคู่กับหมูมะนาว แล้วเมนูสุดท้ายที่เราสั่งมาก็คงจะเป็นเอ็นไก่ทอดนะคะนั่งฟังเพลงไปทานอาหารไปนะคะก็ แนะนำนะคะครัวเงินล้านนะคะอันนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะริมถนนมิตรภาพเลยนะคะใกล้ๆโลตัสเอ็กต้าค่ะ